HeliCity เฮ้ยมาครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมเองไมเคิลแจ็คสันนะใช่ไหมโอ้โหเนี่ยใส่หมวกแบบนี้ไมเคิลแน่ใช่ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้นะ เป็น part 2แล้วก็รถที่เราจะใช้นะก็คือ Dodge Ram 3500 เป็นรถที่ใช้ได้ดีเลยนะ แล้วก็พายุวันนี้เราน่าจะเจอระดับนี้แหละที่คุณเห็นอยู่มา เดี๋ยวเราจะลุยกันเลยดีกว่านะ แล้วก็เกมนี้ lag นิดหน่อย เพราะว่า part มันเยอะนะ เกมนี้ part เยอะไม่พอนะ ยังจะมีโมเดลนะที่คุณภาพสูงมาก lag อะ lag เลยอะคือแม่ง lag เลยอะระวังด้วยนะสำหรับคนที่สเปคไม่สูงมากนะ ก็อาจจะ lag หลุดเกมระเบิดบึ้มได้นะ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะ ไปดักพายุนะ น่าจะตรงมูริก้าเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ที่ผมเปิด map อะ นั่นน่ะเนี่ยมูริก้าตรงนี้แหละ โอ้โหมีฟ้าผ่าด้วยมาตอนนี้เราก็มาอยู่ จุดที่น่าจะดักพายุ นะ โอ้โหแล้วแม่งเสียงโคตรดังอะโอ้ เดี๋ยวขอปรับเสียงหน่อยโอเค โอ้โหนี่นะจุดนี้แหละเบรกเลยชื่อผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะพายุอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละแล้วเสียงโคตรดังอ่ะ โหผมมองไม่เห็นนะเนี่ย ฝนแม่งตกมาอย่างหนักอ่ะแม่งมองไม่เห็นเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปทางนี้กัน โอ้ยมองไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวเราดูจากตัวเมโซเน็ต โอ้โหแม่งก็มาอยู่นี่ว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแย่ละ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  วางแล้วหนีวางแล้วหนีวางแล้วหนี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 เราหนีหนี หนีก่อนหนีก่อน เอ้ยเอ้ยทันไหมเนี่ยเอ้ย แม่งลมโคตรแรง เจอกันนะครับ TV2 ไม่อยู่ละ ว้าว มองไม่เห็นเกือบตาย ว้าว เกือบตายโอ้โห <laughs> โอ้ย เกือบไม่รอด อะไรวะน่ะโอ้โหแม่งมองอะไรไม่เห็นเลยเห็นแต่มืดแม่งมาเห็นแม่งแบบขึ้นเป็นร้อยก็เลยแบบโอ้โหรู้เลยแม่ง กูตายแน่เมื่อกี้ไปเดี๋ยวเรากลับไปเอาโพลบ โอ้โห แม่งอะไรวะน่ะ สุดยอดนะ อันนี้คือ ลูกแรกนะของเรา เดี๋ยวเราน่าจะไปเอา เพิ่มแหละ แต่ว่าตอนนี้เราได้แค่ลูกเดียว โอ้โห โอ้โห 240 ไมล์ต่อชั่วโมง ถ้าตีเป็นกิโลเมตรก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้น โอเค ประมาณนี้ แล้วเราจะสามารถซื้อโพรเพิ่มได้ไหมเนี่ย เอาซื้อไม่ได้เหรอ ผมไม่รู้นะว่าเกมนี้มันสามารถซื้อโพรบได้ 2 อัน 3 อัน 4 อันหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่มีเนี่ย มันไม่มีบอกอะเนี่ย ผมก็เลยไม่รู้ว่าใส่ได้กี่อัน ก็น่าจะถือว่าโง่เลยแหละผมอะฮะ ผมไม่รู้นะว่าเราต้องทำอะไรถึงจะใส่โพรบได้ หลายอัน นั้นเดี๋ยวเราจะไป รอพายุ อันต่อไปแล้วกันนะ หรือว่าเราจะไปเอาตัวด้านล่างดีวะ เอ้ย เอาตัวด้านล่างได้อยู่นะ มันจะมีตัวด้านล่างอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ผมมองไม่เห็น เดี๋ยวผมซื้อ flashlight ก่อน ไม่รู้ช่วยหรือเปล่า นี่ flashlight ดูดิ โอ้โห flashlight โอ้โห flashlight แม่ง โอ้โห แม่งไม่ต้องมีหรอก ดู flashlight ดิ โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลย ไป เดี๋ยวเราจะ ดูนะว่าพายุไอ้ที่เขาบอกเป็นระดับ3เนี่ย มันจะมาหรือเปล่านะ ถ้ามันมาก็โอ้โห อร่อย อร่อยเลย ผมอะอร่อยเลย โดนมันงาบแน่ โอ้โห สภาพรถกากๆแบบนี้ เนี่ยมันจะมาแล้วเนี่ย เอาแม่งหายไปแล้ว เอาอะไรเนี่ย เอา โอเค ช่างมัน นั้นเดี๋ยวเรารอ เอาเอ้ย WSD ผมพังเฉย เอา อ๋อ นี่มาละ โอเค นั้นเดี๋ยวเราจะ ไปรอพายุลูกต่อไปแล้วกัน ไป เดี๋ยวเจอกัน โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ลืมบอกไปเลยนะว่า Risk วันนี้อยู่ที่ระดับ สไลด์นะ แล้วก็ Thermodynamics ก็อ่านตามนี้ได้เลยนะ นี่ ประมาณนี้นะ Thermodynamics เอาเฮ้ย เอาแหลก เอากระตุก เอา อ้อย เป็นระบบรีเซ็ตของเกมนี้เหรอ ระบบรีเซ็ตแหลกจัง ก็ตอนนี้จะมีระดับ 3 นะ ถ้าดูจากในเรดาร์ นั้นเดี๋ยวเราจะ ไปดักมันละกัน ตรงนี้ เราจะ แค่ดักมันนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่า ระดับ 4 แล้ว ระดับ 4 แล้ว มา เราอาจจะมีโอกาสนะที่จะได้ระดับ 5 นะ ถ้าได้ ระดับ 5 มาเนี่ย โอ้โห หวานเจี๊ยบ ถูมือรออ่ะ ระดับ 5 เนี่ย ดูดิทุกคน เนี่ย ดูดิ ดูดิ โอ้โห สุดยอดอะ แล้วเสียงในเกมนี้ ผมบอกเลย สมจริง แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอพวก กราฟิกอะเกมนี้ดีกว่า Twisted แต่ว่าพวก System Model บางอย่างอาจจะสู้ Twisted ไม่ได้ เพราะว่าเกมมันยังใหม่ มั้ง เพราะว่า Twisted ออกมาตั้งแต่2020 แล้วนะ ใช่แล้ว 2020 ก็อาจจะ ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมาก แต่ว่าก็เป็นคนที่ชอบอะไรแนวนี้อยู่แล้วนะนั้นเดี๋ยวเราจะ ไป ดักนะ เราดักผิดจุดอีกเนี่ย แม่งไปฝั่งนู้น นั้นเดี๋ยวเราต้องไปดัก ตรงนู้น แม่งหายไปแล้ว โอ้ย แม่งไปมีด้านบนต่อ คืออะไรเกมเฮ้ย โอเคทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนเซิร์ฟมาอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะ ก็เซิร์ฟนี้จะอยู่ระดับ High ใช่แล้วครับ High แล้ว โอ้โห ดูครับ ดูเคปครับ ดูเคป ดูเคปครับ ระดับ 4,000 เลยนะ เกือบ 5,000 นะ โอ้โห เซิร์ฟนี้บอกเลยมันแน่ เดี๋ยวเราทำการเปิดก่อนเลย โอ้โห ระดับ 3 โอเค อยู่แล้วครับ เราจะใช้รถเดิม Dodge Ram 3,500 นี่เลย แล้วเป้าหมายเราก็อยู่แล้ว ไปเอาพายุ แล้วก็เซิร์ฟนี้เป็นระดับ High นั่นแปลว่าพายุจะต้องเป็นระดับ 5 100% ใช่ไหม แล้วลมไปฝั่งไหนไปฝั่งนี้ นี่เลยทุกคน ด้านหน้าเรานะคือทอร์เนโดขนาด 1 นะ ก็คือ EF1 แล้วก็ลืมสังเกต โอ้ย รถคันนี้นะ มีล้ออยู่ 4 ล้อหลัง แล้วก็ 2 ล้อหน้า ถือว่ารถคันนี้มีอยู่ 6 ล้อ ใช้ได้เลย แล้วก็ดีไซน์รถคันนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ ดีนะ นี่ดูจาก รอบๆนะ ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากเนี่ย ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ผมชอบ แต่ว่าเสียดายตรงที่ว่ามันไม่สามารถเปิด ฝาหลังได้เนี่ย ดูเหมือนจะมี เมฆอีกก้อนหนึ่งขึ้นมานะ แถวแถววินสตัน ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าไอ้ทอร์เนโดอันนี้มัน rotate ไปแล้ว นี่ rotation ไปแล้ว แล้วก็จะมีระดับ EF2 เกิดขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะทำการหักหัวกลับไปเอาตัวอันนั้นกัน เพราะว่า ไอ้ตัวด้านบนนะหายไปแล้ว แล้วตัวด้านล่างยังเพิ่งเกิดมา ก็เลยอาจจะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้น มั้งไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ โอ้ชี ระดับ4อย่างนั้นเหรอโอ้ยระดับ4อย่างนั้นเหรอพี่ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาตัวด้านล่างระดับ4อ่ะโอ้โหใครจะไม่เอาโอ้โหระดับ4อ่ะเอา รถไปชนกับพายุอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าเอารถไปดักพายุไปนึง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  น่าจะไหวอยู่แหละไปเดี๋ยวเราไปดักโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหแล้วเราอยู่ใกล้จัดอะดูดิจะตายไหมวะโอ้โหระดับ5เฮ้ยพี่ผมจะตายไหมเนี่ยพี่โอ้โหพี่ ไม่เอาเลยพี่ ไม่เอาพี่ไม่เอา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 แม่งใกล้กันไปเอ้ยไม่เริ่มดูดแล้วเอ้ย แย่ละแย่ละแย่ละโอเค1 2 3 1 2 3 1 2 3วาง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 แล้วหนีวาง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 แล้วหนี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 ไม่อยู่แล้ว อย่านะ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  ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเอื้อ จะตาย เฮ้ยเกือบตายเกือบตายโหย อุ้ย <laughs> ระดับ5เฮ้ยมีคนเอ้ยมันมีคนปลิวไปแล้วน่ะโอเค ใช้ได้ เจอ กลับไปเอาโพลบดีกว่าโหยได้เงิน 2,000 หวานเจี๊ยบหวาน สุดยอดไปเดี๋ยวเราไปดักมันต่อ very good นะ very good นะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็มาถึง เมืองมูริก้าแล้วซึ่งตอนนี้ทอร์เนโดถือว่าอยู่ใกล้กับที่เราจะดักซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไป แล้วดักได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูละกัน ถ้าตายก็ <laughs> โอ้ my god bro ตายแน่นอนเลยว่ะโอ้โห ดูโอ้โห ไฟฟ้า ไปแล้วโหต้นไม้ ล้มอีกเอ้ยแย่จริงเลยนะ ทำไงดีวะนะ โอ้ยโอ้ยไปอีกทางนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวไปทางนี้เดี๋ยวไปทางนี้ด้วยนี่ไง นี่ไงทางลัด ทางลัด นี่ไง แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนี่ไปดัก ตรงนี้ละกันนะเพราะว่าตรงนี้ไม่น่าทันละ ดูดิคนเต็มเลยเอาหายไปแล้วทอร์เนโดแย่จริงๆเลยแล้วก็มีอีกอันหนึ่งด้านล่างผมคิดว่านะคลิปนี้ก็ถือว่านานพอแล้ว ใช่ไหมเพราะว่าเราแบบเอาพายุเยอะอยู่นะเนี่ยคลิปนี้โอเคทุกคนก็น่าจะจบไปกันแล้วนะสำหรับ HeliCity Part 2 นะแล้วก็จะเป็น part สุดท้ายสำหรับเกมนี้แล้วนะซึ่งวันนี้เราก็เล่น Dodge Ram 3500 นะเป็นรถที่ถ้าตามที่ผมไป search มานะจะเป็นรถที่ง่ายๆนะมันคือรถฐานของตัว TV นะ2ก็คือ TV 2อ่ะ Modified อ่ะมาจากรถคันนี้นะถ้าตามที่ผม search มานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่าผมได้ข้อมูลมาแบบนี้นะจาก Google แล้วก็ Wikipedia นะ มันตรงกันนะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่น Twisted แล้วนะ เกมนี้ก็อาจจะกลับมาเล่น แต่ว่าอาจจะทิ้งไปก่อนนะ เพราะว่ามันแหลกนะ ช่วงนี้แหลกมาก โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็กดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยนะ เป้าหมายเราคือ 5,000K นะ ตอนนี้ 1,000 แล้ว 1,000 แล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะไปเล่น Twisted หรืออาจจะ Industrialist นะ เห็นมีคน request มาเยอะอยู่นะ ให้ผมเล่น ผมก็อาจจะเล่นให้นะ ดูก่อนว่าผมจะเล่นวันไหนนะ เดี๋ยวเจอกันทุกคน ไปละ คลิปนี้นี่อัดมานานละ ไปละ